ฮัลโหล สมชายบิวตี้บล็อกเกอร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้อมเอา Syngonium หรือเงินไหลมาที่ป้อมปลูกไว้ที่บ้านมาให้ชมกันนะคะ ก็คือเงินไหลมานะคะ ตอนแรกอะที่ป้อมเอามาปลูกนะคะ ป้าเขาให้มาเป็นใบที่เล็กๆนะคะ แต่พอปลูกไปปลูกมากลายเป็นแบบนี้ค่ะ มีสามกษัตริย์นะคะ มีออมเงิน ออมทอง ออมนาค แล้วก็มีออมชมพูป้ายด่างมาด้วยนะคะ แล้วมีด่างเหลืองด้วยนะคะ เดี๋ยวป้อมจะให้ชมเรื่อยๆนะคะ คือจริงๆแล้ว Syngonium เนี่ยเป็นไม้ที่ป้อมแบบชอบมากเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเขามีความพิเศษอยู่ในตัวของเขามากเลย เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ ขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะ ถ้าเราเข้าใจว่าเขาชอบแสงแดดประมาณไหน เนี่ยค่ะ จากกอเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดเขาได้อยู่ในที่ร่ม แล้วก็ได้แสงที่แตกต่างกัน ใบก็จะแตกต่างกันค่ะ ถ้าเกิดใบใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะอยู่ในที่ที่แบบว่าทึบๆหน่อยนะคะ นี่ก็จะมีเขาเรียกว่า ทรีคิง นะคะ ตอนนี้ก็กำลังมาเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ราคาก็ตอนนี้พุ่งขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ เงินไหลมาค่ะ ป้อมก็อยากเอามาให้ชมเนี่ยค่ะ เป็นแบบออมแคระก็มีนะคะ จริงๆเขาไม่แคระนะคะ แต่พอเขาโตขึ้น เขาอยู่ในกระถางที่ใหญ่ขึ้น เขาก็จะใหญ่ขึ้นไปด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นออกแบบเหลืองๆ แล้วก็มีด่างเหลืองด้วยนะคะ ค่ะ อยู่ที่ว่าเราให้แสงแดดเขาประมาณไหนค่ะ ในกอเดียวกันเขาสามารถผสมกลายพันธุ์ไปได้เลยค่ะ เพราะเขามีตัวผู้ตัวเมียอยู่ในกอเดียวกันเลยนะคะ อันนี้ก็ปู่พญานาคป้อมนะคะ ที่สวนของป้อมขอพรใดด้วยค่ะพี่น้องนะ ค่ะ กะมีเตยน้ำด้วยค่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ชมสวนนะคะ ป้อมก็เลยอัดคลิปสั้นๆมาให้ชมกันเนาะค่ะเนาะ ป้อมเห็นว่าวันนี้ Syngonium ป้อมสวยงามมาก ป้อมก็เลยอยากเอามาโชว์จังหน่อยค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย อันนี้โดนแดดค่อนข้างเยอะนะคะ คือแดดส่องส่องเยอะก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ โดนแดดน้อยก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดไม่ค่อยได้แดดข้อเขาก็จะยืดนะคะ ยืดแล้วเลื้อยเพื่อที่จะหาแสงแดด อันนี้ด่างเหลืองค่ะพี่น้อง คือสวยงามน่าหลงไหลนะคะ Syngonium เงินไหลมา เป็นอะไรที่น่าหามาปลูกนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ในอีกใบหนึ่งเหลือง อีกใบหนึ่งเป็นนาค อีกใบหนึ่งเป็นสีชมพู อีกใบหนึ่งเป็นสีเขียวนะคะ เป็นสามกษัตริย์หรือที่เขาเรียกว่า ทรีคิง อะนะคะ สวยงามค่ะพี่น้อง อันนี้ก็อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ แบบสวยมาก อันนี้ที่สวนของป้อมนะคะ จากที่เอามากอนิดเดียวค่ะพี่น้อง แล้วป้อมก็ขยายพันธุ์ แล้วป้อมก็ อ่า เป็นหมอป้อมเนาะค่ะ เป็นนักวิจัย <laughs> วิจัยพันธุ์พืช คือชอบโยกย้ายต้นไม้ไว้ว่ามุมนี้เขาจะเป็นแบบนี้ เอาไปไว้ใต้ซอกโอ่งน้ำที่ชุ่มๆเย็นๆที่เจอแสงน้อยๆ เขาก็จะเป็นอีกใบสีหนึ่งเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาไว้ที่กลางแดดจ้านะคะ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง คือแดดกับแสงนี่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะแดดคือรับแดดเต็มๆนะคะ แต่แสงนี้แบบส่องซ้ายขวานิดหน่อยรำไรนะคะ ก็จะได้ใบไม้อีกสีหนึ่งเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ใบเขาก็จะมีหูสามหู จากไม่มีหูก็กลายเป็นมีหูค่ะพี่น้อง คือน่าอัศจรรย์มาก Syngonium เนาะ กะ อยากเอามาโชว์เท่านี้ละค่ะ ก็ฝากช่องป้อมไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ